คนเยอะมากเลยค่ะพี่น้องโอ้ย วันนี้วันรับปริญญา ผู้คนมากมาย เยอะเยอะค่ะ เยอะ ดอกไม้ก็เต็มเลยค่ะ นี่ จ้า จ้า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  จ้า
ข้ามทางก่อนแม่ ข้ามทาง
เออ รู้แล้ว คนเยอะมากเลยพี่น้อง เอ้ยนี่โอ้ย แน่แน่ นี่วันรับปริญญา
แจ้โมง รถจวดเลย
เต
เออเอา
วันนี้วันนี้คนเยอะมากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ เต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่ วันนี้มีพวงมาลัย
ขายไม่ได้คืนเขาไป
โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย ขายเงิน โอ้โห
แบมเลิกย้ายเถอะ
แล้วมึงไม่ร้องก็หลงมึงนะมึงแม่มึงนะ